สวัสดีครับท่านผู้ชม
สบายดี
ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องมื้อนี้มากับอาจารย์โบพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวทอง
มื้อนี้สิมา
มาจากไหนอ้าย
อ่า มางานพี่น้องมางาน
งานแต่งบ่หรืองานอิหยัง
บ่แล้วมาอ่า
ฮะ
ซ่อมแซมงาน
โอ
งานมันชำรุดพี่น้อง
้
เบิ่งถนนหนทางพี่น้องบ่าวทองสิพารีวิวให้พี่ให้น้องชมเบิ่งบรรยากาศเนาะทางขึ้นเขา ไปรีสอร์ทอยู่บนเขา สร้างบ้านสร้างตึกอยู่บนภูเขาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศวันเป็นแนว้ไหนนั่นทุกคน
โอ มาพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเป็นทางลาดยางเด้อพุ่นน่ะภูเขา
ป๊าดถูกพี่น้อง ตั้งสองข้างทางโอบด้วยต้นไม้ด้วยภูเขาพี่น้องเขียวงามขจีพี่น้องธรรมชาติ
โอบด้วยธรรมชาติเนี่ย ประเทศไทยเพิ่นจะอนุรักษ์อนุรักษ์เด้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ตัดถิ้มหรือว่าทำลายเด้
ปุ่น ป๊า
อันนี้จะเป็นบ้านผาปกพี่น้องเอ๋ย
ดถูก พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอานี่ขนาดอยู่ภูอยู่เขาพี่น้องเอ๋ยก็ยังเฮ็ดถนนลาดยางอย่างดีพี่น้องพูน ป๊าดถูกพี่น้องบ่ได้สะออนนำบ่าวทองว่าทุกคน บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอีหยังมันสิขนาดนี้ประเทศไทย ขนาดอยู่บนภูเขาเด้พี่น้อง เลียบเขาเด้นี่พี่น้องเอ๋ย ถนนยังดีขนาดนี้ยังมีหมู่บ้านพี่น้อง ว้าว
โอ้
เบิ่งนี่ถนนนี่เขายัง โอ้โหแยกโซนเด้พี่น้อง ทางโซนกัน
มีป้ายบอกทางพร้อมเนี่ย
แม่นป้ายบอกทางพร้อม
โอ
ป๊า
้
ดโถ่
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
สะออนอีหลี ก็คือว่าทางเส้นนี้ก็เนาะทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทาง อ่าที่จะไปอ่าพู้นแหละพี่น้องชายแดนพม่าก็เป็นไปได้เด้พี่น้องเพราะว่าภูเขาตัวนี้ก็เป็นชายแดนเด้พี่น้องภูเขาลูกนี้นะ
ว่าซั่นบ่อ้าย
แม่นจะเป็นอ่า
เขากระโจม
ชายแดนของไทยกับพม่าพี่น้อง
โอ้ไทยแดนไทยเมียนมา
เออไทยเมียนมาพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทย ส่วนฝั่งภูเขาฝั่งนั้นก็จะเป็น
ว้าซั่น
ฝั่งพม่าพี่น้อง
ไอ้ทองเบิ่งถนนอ้ายเบิ่งถน
เขตชายแดน ป๊า
น
ดโธ่สิ่งที่สำคัญพี่น้องเอ๋ยก็ สะออนแต่ถนนถนนพี่น้องถนนหนทาง
เออโธ่
ขึ้นภูเขาเด้พี่น้องนี่เบิ่งถนนอย่างขนาดนี้
ทางขึ้นภูเขาจังหวัดราชบุรีพี่น้องเอ๋ย
ป๊า ดโธ่พี่น้อง
มาพ้อบ้านผู้คนอีกแล้วอ้าย โอ้หูอื้อเลยอ้ายท้องข้อย
โอ้โห เย็นฉ่ำเลยทุกคน
เป็นจั่งใดเย็นฉ่ำนี่
เอา
หึ
ว่าไอ้บรรยากาศป่าไม้นี่มันมันมันเย็นนะเย็นแบบธรรมชาติเด้
อ๋อว่าซั่นบ่ ว่าอาบน้ำแล้วคือว่าเย็นฉ่ำว่าซั่นว้า
บ่แล้ว ปู้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศสุดๆสดชื่นอีหลี
เออขึ้นไปเขาอีกแล้วอ้าย
ขึ้นเขาพี่น้องเอ้ย
บ้านบ่อหวีน้ำตกเก้าชั้นว่าซั่นปัดโธ
โอ้มีน้ำตก่น้ำติ บ้านบ่อหวี น้ำตกเก้าชั้นพี่น้อง
โอ้โฮ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาประเทศไทย เขาเฮ็ดได้จังใดพี่น้อง ปูนพี่น้องเอ้ยมีแต่รีสอร์ท
นี่ไงรีสอร์ทที่เราจะมา
ว้าวพี่น้องรีสอร์ทอูหลงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
ฝั่งซ้ายมือ
เบิ่งรีสอร์ทตามเทือกเขาพี่น้อง
แต่ว่าเราจะไปด้านในนะอาจารย์นะ
นี่พี่น้องนี่ก็คือ
เราจะเดินทางไปข้างในนี่
รีสอร์ทอูหลงเด้อพี่น้องนี่เบิ่งสะพานข้ามเขาพี่น้อง
เป็นสะพานข้าม
อันนี้คือรีสอร์ทท่านสจเนาะทุกคน เนี่ย สิมาอ่าซ่อมแซม แก้ไข ไฟโซลาร์เซลล์ให้อ่าท่านเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน ชำรุด ไปพี่น้องอันนี้ลงเขาได้พี่น้อง หลังจากขึ้นเขาก็ลงอีก ลงเขาได้บัดนี้
ลงเขาว่าสันวาย
พี่น้องเอ้ย เบิ่งถนนหนทาง โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและสัมผัสนำบ่าวโหมดและก็บ่าวทองเนาะ
แมน
ตลอดการเดินทางมาเนาะพี่น้องเขตอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าจะขออนุญาตพี่น้องเลยนะครับลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์
ไปพี่น้องเดินต่อเดินต่อทุกคนทุกท่านเลย พาชมบรรยากาศวิวงามๆสวยๆ พี่น้องเอ๋ยอันนี้อยู่อ่า เลียบเทือกเขาเด้พี่น้องถนนเส้นเนี้ย โอ้ยพี่น้องบรรยากาศสดชื่นเขียวงามอีหลีเขียวขจี บรรยากาศไร้มลพิษพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย จังซี่เขายังเฮ็ดถนนเข้าไปเนาะพี่น้องพี่น้องเบิ่ง
เฮ้ยอ้าย
เฮ็ดถนนลาดยางเข้าไปป่านี่แหม
เอ้ยโค้ง
โพ้นโค้งพี่น้องโค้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 ง โพ้นพี่น้อง นี่ส่วนเขาเขาลูกนี้น่ะฝั่งนั้นเป็นอ่า ทางพม่าเด้พี่น้องทางพม่า ปุ้ย
ว่าสันวาย
แม่น นี่พี่น้องเบิ่งถนนหนทางพี่น้องเอ๋ยโอ้โห้
โอ
ฝนก็มาแล้วพี่น้องฝนก็สิมาแล้ว อยู่แถวภูเขาต้องแบบนี้แหละทุกคน
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำเย็นสบายทุกคน โอ้ยสอนในถนนหนทางพี่น้องไปป่าไปดง ขึ้นเขาลงเขาถนนก็ยังดีขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ว้าว ประเทศไทย ก็ได้ทุกอย่างพี่น้องประเทศไทย บ้านเมืองเขาถึงเจริญพี่น้องเอ๋ย เขาเฮ็ดเขาสร้างเขาสาพี่น้องเพื่อความสะดวกสบาย เวลาการสัญจรเวลาขนส่ง
ว่า
อ่าสินค้าหรือว่า ของสวนของเกษตร
โอ้
พี่น้อง เขาไปเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรก็ขนส่งง่าย เอาไปขายง่าย
โอ้ โอ้
นี่พี่น้องอันนี้คือทางเขาไปหวนไปสวนไปให้ไปสวน
ว้าว
เป็นป่าเป็นดงอีหลีได้ทุกคน
ป๊าด อุดมสมบูรณ์แน่เนาะ
โพู้น แถวๆนี้มันเป็นอ่าชายแดนพม่าเด้ทุกคน ติดกับชายแดนพม่าอีหลีอีหลอเด้นี่
ว่าซั้นติ
แม่น
เจ้าคือจั่งกล้ามาเจ้าบ่ย้านถูกเพิ่นจับไปบ่ตอนนี้เพิ่นมีสงครามกันอยู่เดะอ้าย
ว้า ยมีสงครามมีสงครามแหล้วมันก็บ่กล้าจับเราดอกเพราะว่าอยู่คนละฝั่ง
โอ
คนละฝั่งเราอยู่เขต
้
ฝั่งไทยเนาะเราบ่ได้ข้ามเขตเขา
โอ้ โอ้ ว่าซั้น
แม่นโอ้แสดงว่า ฝนตกโดแถวนี้ แต่ว่าเรามาบ่ทันฝน
โอ้โฮ
<laughs> ชุ่มฉ่ำ
อยากเห็นฝนก็ต้องมาตอนฝนตก
อืมชุ่มฉ่ำพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าฟ้าหลังฝนก็ ย่อมสดใสเดะอ้าย
แม่นๆๆโอ้ยพี่น้องบรรยากาศ ทำไมมันคักแรงอีหลี
ป๊าดโธ่
ป๊าดโธ่พี่น้อง
ถนนหนทางลาดยางอย่างดี
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่แต่ในเมืองก็เห็นแต่ตึกใหญ่ตึกสูง เห็นแต่แสงไฟพี่น้อง เข้ามาในต่างจังหวัดก็สิเห็น ภูผาป่าไม้เขียวงามกับบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสพี่น้อง
โอ้โฮ จุดชมวิวห้วยคอกหมู
พู้น
จะทำการเลี้ยวขวาเด้อพี่น้องเด้อ
พู้น
แก่งส้มแมว
เบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งนี่ๆๆๆถนนหนทางอยู่ป่าอยู่ดงก็ยังมี แยกมีถนน ป๊าดโธ่พี่น้อง อำเภอสวนผึ้ง นี่โอ้ยังทะทะลุอำเภอสวนผึ้งอยู่นะพี่น้อง
โอ
ทาง้แยกตรงนี้ ป๊า
ป๊าดโธ่
ดโธ่ ไปภูไปผาไปภูเขาก็ยังมีทางแยกอีกไปทางใดก็ทะลุพี่น้อง โอ้โฮประเทศไทยเบิ่งภูเขาพี่น้อง นี่ภูเขานี่ก็สิยาวไปพู้นแหละพี่น้อง ภูเขาภูเขานี่เป็นอ่าภูเขาที่ว่าตั้งเขตแดน
โอ้ กั้นไว้นี่บ่อ้าย
อา
มันแสดงว่าข้ามไปก็เป็นอีกเขตแดนของประเทศหนึ่งตั่วซั้น
แม่น
โอ
ตามที่ท่านสจเพิ่นเว้าว่า
้
ท่านสจเพิ่นเล่าให้ฟังทุกคนแต่ว่าบ่าวทองก็
อ้อ
บ่ฮู้คือกันกับบ่าวโบ้มื้อนี้ก็มากับบ่าวโบ้เนาะทุกคน
อ๋อ
มาแก้เวียกแก้งานเพราะว่าท่านสจเพิ่น บ่มีน้ำใช้ทุกคนบ่มีน้ำใช้เพราะว่า เครื่องเราพังเครื่องเราเพทุกคนไปซ่อมให้เรา ท่านสจ
อื
ว้าว
ม อ๋อ ตรงนี้แหละจะท่า
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ บ่าวทองก็ สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละนี่แหละอยู่ตรงแยกนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปไสบ่ บ่เป็นพี่น้อง บ่มันมีแยกหลาย จิรอท่านสจเขาสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศิลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้แหละถ้ามักคลิปบ่าวทองก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองกันแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศิลาทุกคนเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้สองคนเฮากับศิลาเพียงเท่านี้แหละทุกคน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บ๊ายบายทุกคนเลย